สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาทำแยมมะม่วงหาวมะนาวโห่ฝรั่งกันนะครับ ส่วนผสมมีดังนี้ครับ มะม่วงหาวมะนาวโห่ 500 กรัม ฝรั่ง 500 กรัม น้ำตาลทราย 740 กรัม และเพคติน 10 กรัมครับ ขั้นตอนการทำ นำมะม่วงหาวมะนาวโห่และฝรั่งไปปั่นให้ละเอียด นำกระทะขึ้นตั้งไฟ แล้วเทมะม่วงหาวมะนาวโห่และฝรั่งที่ปั่นเสร็จแล้วลงไปในกระทะ จากนั้นเติมน้ำตาลทรายและเพคตินลงไปเคี่ยวให้เข้ากัน เคี่ยวที่ไฟอ่อนๆจนได้ความเข้มข้นที่เหมาะสม ทำได้โดยการวัดอุณหภูมิ 103-105 องศาเซลเซียส ขั้นตอนการบรรจุ บรรจุขณะร้อน อุณหภูมิไม่ต่ำกว่า 60 องศาเซลเซียส ในขวดที่ต้มฆ่าเชื้อแล้ว จากนั้นปิดฝาให้สนิทแล้วคว่ำขวดทิ้งไว้ 1 นาที เพื่อฆ่าเชื้อที่ฝา ต่อจากนั้นตั้งขวดขึ้นและทิ้งไว้ให้เย็น คำนวณต้นทุนการทำแยมมะม่วงหาวมะนาวโห่ฝรั่ง ขอบคุณสำหรับการรับชมครับ